เจ้าของรถเทสล่าระเบิดรถตัวเองทิ้ง หลังเจอค่าเปลี่ยนแบตเตอรี่ร่วม 700,000 บาท อารมณ์แบบว่าแพงดีนักระเบิดแม่มเลย เรื่องราวจะเป็นยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยว เล่าให้ฟัง โย่พบกับข่าวรอบโลก EV กับ Daily EV News นะครับ เราจะมาอัปเดตเทคโนโลยียานยนต์แห่งอนาคตที่น่าสนใจทั่วโลกกัน ก่อนจะไปชมคลิปกันนะอย่าลืมกดติดตามเพื่อให้กำลังใจ เราจะไปสู่ 500,000 ซับด้วยกัน เมื่อวันที่ 23 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ต้องบอกว่ามีข่าวสะเทือนวงการรถยนต์ไฟฟ้า คือรถยนต์ไฟฟ้าเทสลาระเบิดนะครับ แต่อันนี้ไม่ได้ระเบิดเองนะ มันมีคนระเบิดนะครับ นั่นก็คือเจ้าของรถ Tesla Model S นะครับเขาตัดสินใจที่จะระเบิดรถตัวเองทิ้งนะครับด้วยไดนาไมต์เนาะเจ้าตัว Tesla Model S นะฮะซึ่งเขาบอกว่าเขาประสบปัญหาในเรื่องของการอยากจะเปลี่ยนเจ้าตัวแบตเตอรี่แพ็คเนาะไอ้แบตเตอรี่แพ็คก็คือแบตเตอรี่ไอ้ที่ก้อนใหญ่ๆสี่เหลี่ยมอยู่ใต้สเก็ตบอร์ดเนี่ยอยากจะเปลี่ยนเพราะว่ามันใช้ไปแล้วเนี่ยมันแบตมันเริ่มเสื่อมแล้วต่ำกว่า 70% แล้วระยะทางมันเริ่มวิ่งได้น้อยลงค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นเขาอยากจะเปลี่ยนนะครับเขาก็เลยติดต่อไปทาง Tesla ว่าเฮ้ยอยากจะเปลี่ยนแบตเตอรี่แพ็คเนี่ยราคามันอยู่ที่เท่าไหร่นะ ซึ่งทาง Tesla ก็ตีราคาออกมานะครับอยู่ที่ 22,000 US ดอลลาร์นะหรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณร่วม 700,000 บาทนะครับเจ้าของเห็นราคานี่ก็แทบลมจับนะโอ้โหทำไมมันแพงอย่างนี้วะซึ่งก็เลยถามว่าเฮ้ยจริงๆราคาแบตเตอรี่แพ็คเนี่ยมันควรจะเป็นเท่าไหร่นะครับจากข้อมูลต้องบอกว่าวันนี้นะข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของราคาแบตเตอรี่แพ็ควันนี้ยังน้อยมากๆเพราะอย่าลืมว่ารถยนต์ไฟฟ้าเพิ่งจะเข้าในตลาดมาแค่ร่วม 10 ปีเท่านั้นนะครับฉะนั้นก็เลยยังไม่มี standard อะไรออกมาชัดเจนว่าราคาแบตเตอรี่แพ็คเนี่ยถ้าแบตเตอรี่เริ่มเสื่อมเนี่ยมันควรจะอยู่ที่เท่าไหร่กันแน่มันซ่อมได้หรือเปล่าเปลี่ยนเป็นโมดูลได้ไหมนะครับแล้วโดยเฉพาะว่าตอนนี้อย่างค่ายรถยนต์ที่ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าส่วนใหญ่เนี่ยออกมาเนี่ยเขาก็จะมีการรับประกันแบตเตอรี่อยู่ที่ประมาณ 8 ปีอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะของ Tesla เองเนี่ยก็มีการรับประกันระบบส่งกำลังนะครับรวมทั้งแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ 8 ปีไม่จำกัดระยะทางเนาะสำหรับเจ้าตัวโมเดลเจ้าตัว Tesla Model S แล้วก็ Model X นะครับไอ้เจ้าตัว Tesla Model S เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถรุ่นแรกๆของค่าย Tesla ที่ทำออกมานะครับซึ่งต้องบอกว่าสำหรับรุ่นแรกๆเนี่ยเจอปัญหาพวกนี้ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับไอ้เจ้าของ Tesla Model S ตัวคนนี้ก็เหมือนกันนะฮะเขาก็บอกว่าพอแบตเตอรี่แพ็คเนี่ยมันเกินไอ้ตัวรถเขาเนี่ยอายุการใช้งานเนี่ยมันเกิน 8 ปีแล้วเนี่ยมันเริ่มเสื่อมแล้วเนี่ยแล้วมันเสื่อมเยอะนะเพราะว่าช่วงแรกคุณภาพแบตเตอรี่มันอย่างที่บอกเทคโนโลยีมันยังไม่ดีเท่าไหร่นักนะครับเขาก็เลยมีทางเลือกว่าจะทำยังไงดีนะฮะระหว่างเปลี่ยนยกแพ็คเลยนะครับหรือ มันมีร้านที่สามารถซ่อมเป็นโมดูลได้ไหมนะครับเพื่อที่จะทำให้นะเผอิญมันมีเคสที่คล้ายๆกันเนี่ยที่เหมือนเจ้าของรถ Tesla Model S นะอันนี้อยู่ในฝั่งประเทศหนึ่งนะผมไม่แน่ใจว่าประเทศไหนนะเขาก็มีปัญหาอย่างนี้เหมือนกันนะครับเขาก็จะตอนแรกจะเปลี่ยนแบตเตอรี่แพ็คเหมือนกันครับไอ้เจ้าตัว Model S นะก็แบตเริ่มเสื่อมจะไปเปลี่ยนเหมือนกันแต่ว่าเขาก็เห็นแหละราคามันแพงก็เลยพยายามหาทางนะไปเจอร้านที่เขารับเปลี่ยนแบตเตอรี่เป็นโมดูลได้นะครับก็เลยไปเปลี่ยนก็ทำให้ save เงินเนี่ยไปก็ได้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะฮะแต่ว่าเขาก็เอาไปเนี้ยไปคุยกันในพวก Tesla Community ทั้งหลายว่าเนี่ยฉันไปเปลี่ยนแบตเตอรี่มานะครับเปลี่ยนโมดูลนี้นะครับมันก็ใช้งานได้นะเขาก็คุยกันว่าเฮ้ยมันไม่ work หรอกอย่างเงี้ยไม่เรียกว่าซ่อมเพราะว่าคุณเอาแบตใหม่ไปใส่ร่วมพ่วงกับแบตเตอรี่เก่ายังไงมันใช้ได้เต็มที่ก็ 1-2 ปีเท่านั้นเพราะอย่าลืมว่าแบตส่วนใหญ่มันเป็นแบตเก่าคุณเปลี่ยนแค่บางส่วนเนี่ยยังไงแบตเก่าเนี่ยมันก็จะไปดึงศักยภาพของแบตใหม่ลงมาอยู่แล้วฉะนั้นแบตใหม่ก็จะอายุสั้นลงค่อนข้างเร็วนะครับแต่เจ้าของรถก็คิดว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งทางออกนะอย่างน้อยๆเขาก็มีเวลาเก็บตังค์ในการเปลี่ยนแบตเตอรี่แพ็คแต่เจ้าของรถที่ฟินแลนด์เนี่ยต้องบอกว่าซวยนะฮะเพราะว่าไม่มีร้านเปลี่ยนนะครับเขาก็เลยตัดสินใจว่าถ้าจะเปลี่ยนแบตเนี่ยราคา 22,000 US ดอลลาร์เนี่ยนะครับหรือจะขายรถแม่งทิ้งเลยนะฮะสำหรับเจ้าตัวไอ้โมเดล S ของเขามือ2เนี่ยตามสภาพเนี่ยขายได้เนี่ยตีราคาออกมาอยู่ที่ 35,000 US ดอลลาร์นะหรือประมาณ 1,750,000 บาทนะครับซึ่งราคามันหายไปค่อนข้างเยอะนะถ้าเทียบกับรถใหม่ของเจ้าตัว Tesla Model S เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 4 ล้านบาทนะฮะจาก 4 ล้านเหลือประมาณล้าน7ล้าน8เนี่ยโอ้โหเขาก็ทำใจไม่ได้นะฮะก็เลยคือรู้สึกว่ามันไม่คุ้มนะครับ <laughs> ก็เลยไปเจอทางออกนะซึ่งเป็นทางออกที่ก็ถือว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักนะครับไปติดต่อยูทูบเบอร์เจ้าหนึ่งนะเขาบอกว่ายูทูบเบอร์ช่องนี้นะก็จะเป็นช่องที่แบบว่า เจออะไรมาปัญหาอะไรมาเดี๋ยวจะปัดเป่าให้นะครับโดยการระเบิดทิ้งแม่งเลยนะครับเขาก็เลยเอาไอ้เจ้าตัวรถ Tesla Model S คันนี้เนี่ยไปหาเขานะครับแล้วก็ทำการจะระเบิดทิ้งนะฮะโดยการติดไดนาไมต์เข้าไปเนี่ย30 กิโลกรัมด้วยกันนะครับไม่รู้ว่าทำเพื่อเรียกร้องความสนใจหรือเปล่าว่าเฮ้ยกูเจอปัญหาอย่างนี้นะครับซึ่งผมมองว่ามันเป็นทางออกที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่เขาแบบน่าจะทำเอามันนะครับก็เอาเลยเอาเจ้าตัวเนี้ยติดไดนาไมต์เนาะแต่ก่อนที่จะระเบิดเนี่ยเขาก็เอาพวกอุปกรณ์แพงๆนะอาจจะเอามาขายเป็นอะไหล่ได้อย่างพวกมอเตอร์ไฟฟ้าชุด infotainment นะไอของแพงๆอะไหล่เนี่ยเขาก็รื้อออกนะเหลือแต่ตัวรถกับแบรนด์นะอารมณ์แบบว่ากูจะระเบิดให้เทสลารู้เลยนะว่าเนี่ยแบตเตอรี่มันแพงดีนะกูระเบิดทิ้งแม่งเลยนะครับซึ่งอันนี้ก็จะแนะนำว่าไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ดีนะสำหรับใครที่ไม่ค่อยยอมรับรถยนต์ไฟฟ้าแล้วบอกเอ้ยรถยนต์ไฟฟ้าไม่เห็นดีเลยนะไม่เห็นประหยัดใช้ก็ยากชาร์จก็นานนะครับฟังมาถึงตรงนี้ก็อาจจะแบบว่าเห็นไหมเนี่ยไหมรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยพอจะเปลี่ยนแบตเตอรี่แพ็คเนี่ยโคตรแพงเลยแทบจะซื้อรถได้ทั้งคันอยู่แล้วต่อให้คุณประหยัดค่าน้ำมันก็ตามค่า maintenance ถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยเป็นไงเจอค่าแบตเตอรี่แพ็คเนี่ยเปลี่ยนทั้งชุดเนี่ยล่อไปนะครับร่วม 700,000 บาทเนี่ยสะอึกเลยใช่ไหม อาจจะใช่นะครับ แต่ผมบอกว่ามันไม่ถูกทั้งหมดทีเดียวเนาะ เพราะอย่าลืมว่าเจ้าตัว Tesla Model S เนี่ยมันเป็นรถที่ผลิตจำนวนน้อยนะครับ ฉะนั้นจำนวนไอ้เจ้าตัวการผลิตแบตเตอรี่หรือ spare part ไอ้แบตเตอรี่แพ็คของ Model S เนี่ยราคามันเลยค่อนข้างสูง ลองมาเป็นเจ้าตัว Tesla Model 3 หรือ Model Y เนี่ยที่มันผลิตจำนวนมากๆ ผมบอกเลยว่าต้นทุนมันจะถูกลงแน่นอนนะครับ และอีกอย่างนะคุณอย่าลืมว่าวันนี้เทคโนโลยีเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยมันพัฒนาได้ค่อนข้างเร็วนะ แล้วผมจะบอกว่ามันจะเร็วแบบติดจรวดแบบ exponential เลยเนี่ยในช่วง 3-4 ปีนี้เนี่ยจะบอกเลยว่าทุกคนรายใหญ่หันมาลงทุนเนี่ยแบตเตอรี่จะเติบโตแบบก้าวกระโดดและราคาถูกลงมากๆนะครับ ถ้าไม่เชื่อนะเรามาดู 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยราคาแบตเตอรี่นะฮะถ้าแบตเตอรี่ 1 ตัวเนี่ยที่เก็บไฟได้อยู่ที่ 1 กิโลวัตต์อาวหรือ 1 หน่วยค่าไฟนะครับเมื่อ 10 ปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 300-400 US ดอลลาร์นะหรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 9,000 ถึง 12,000 บาท แต่พอมาวันนี้นะฮะ10 ปีผ่านมาเนี่ยโอ้โหราคาลงไปอย่างน่าใจหายนะครับ เหลืออยู่ที่นะครับ1กิโลวัตต์อาวจะอยู่ที่ 100 ถึง 120 US ดอลลาร์หรือประมาณ 3,000 ถึง 4,000 บาทนะครับ เท่านั้นเองจะเห็นว่าราคามันลงมาค่อนข้างเยอะนะครับ เขาบอกว่าเฉลี่ยลงมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 10กว่าเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับ ราคาต้นทุนของแบตเตอรี่เนาะ และอย่าลืมว่าวันนี้มันไม่ใช่แค่ต้นทุนของแบตเตอรี่ที่เพิ่มขึ้นนะ เทคโนโลยีของการแบตเตอรี่เนี่ยมันก็พัฒนาไม่ว่าเรื่องอย่างเวลาการชาร์จไฟที่สั้นลงอายุของการใช้งานของแบตเตอรี่ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ เอาง่ายๆเนี่ยถ้าวันนี้ทุกคนบอกว่าเฮ้ยถ้าใช้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเอ้ยอายุการใช้งานมันจะพอไหมเดี๋ยวก็ต้องมาเปลี่ยนแบตเตอรี่อีกเนาะ8 ปีมันจะพอหรอนะครับ ผลมาชวนคิดตามง่ายๆนะ อย่างเจ้าตัว MGEP ZS EV Ora Good Cat เนี่ยที่เป็นรถไฟฟ้าในท้องตลาดบ้านเรานะครับ วันนี้ผมลองไปจะหาข้อมูลมานะครับว่าคนในกรุงเทพส่วนใหญ่เดินทางเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 150 กิโลเมตรเฉลี่ยนะต่อวันนะครับหมายความว่าถ้าวันนี้รถยนต์ไฟฟ้าคันหนึ่งเนี่ยมันวิ่งได้นะระยะทางต่อหนึ่งการชาร์จเนี่ยอย่างตอนนี้ที่เขาขายตามท้องตลาดก็เฉลี่ยประมาณ 300 กิโลเมตรละกันนะครับนั่นหมายความว่าถ้าอายุการใช้งานแบตเตอรี่จะสั้นลงเนี่ยคือเวลาเขานับเป็น cycle นะหมายความว่าทุกวันเนี่ยคุณใช้วันละ 150 กิโลเมตรเนี่ยไฟจะก็คือใช้ประมาณ 50% หรือครึ่งหนึ่งใช่ไหมฉะนั้นถ้าคุณชาร์จไฟเนี่ยคุณก็ชาร์จแค่ครึ่ง cycle นะครับเพราะ1 cycle คือชาร์จตั้งแต่0ถึง100นะครับพอมันเป็นอย่างนี้นะคุณใช้แค่ 50% ก็คือชาร์จแค่ครึ่ง cycle แปลว่า 2 วันนับเป็น1 cycle นะครับแล้วตอนนี้ถ้าเราดูนะฮะการใช้งานเนี่ยจากกราฟเขาเรียกว่าค่า depth of discharge นะครับหรือการปล่อยประจุนะถ้าเราใช้อยู่ที่ 50% เนี่ยอย่างเจ้าตัวลิเธียมฟอสเฟตเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราใช้วันละ 50% แล้วชาร์จอย่างเงี้ยทุกวันนะแล้วชาร์จด้วยไฟ AC นะครับย้ำว่า AC หรือชาร์จตามบ้านเนี่ยอันเนี้ยจะถนอมแบตเตอรี่มากนะครับอายุการใช้งานเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 4,200 cycle เนาะหรือตีไปนะครับคูณ 2 ไปนะถ้า 2 วันชาร์จทีเนี่ยจะอยู่ที่ ประมาณ 8,400 วันนะครับอายุการใช้งานมันเกิน 8 ปีอยู่แล้วนะครับฉะนั้นเขาก็เลยกล้าที่จะรับประกันแน่นอนเนาะหลายคนก็คงมีคำถามและก็กังวลว่าแล้วถ้าเกิด 8 ปีขึ้นไปเลยระยะเวลารับประกันเนี่ยจะทำยังไงนะผมบอกเลยใจเย็นๆนะครับเรายังมีเวลานะอย่าเพิ่งไปกังวลนะครับเพราะอย่าลืมว่าเรายังช้ากว่าประเทศอื่นนะครับอยากให้หันไปดูที่ประเทศจีนนะครับซึ่ง Tesla เองเนี่ยเข้ามาในประเทศจีนตั้งแต่ปี 2014 นะครับนั่นหมายความว่าถ้านับไปบวก 8 ปีการรับประกันเนี่ยประกันจะหมดตั้งแต่ปี 2023 เป็นต้นไปเนาะแล้วก็รถยนต์ไฟฟ้าในจีนเองมีคนใช้ค่อนข้างเยอะนะครับฉะนั้นผมก็เลยมองว่าน่าจะมีอุตสาหกรรมเพราะอย่าลืมว่าอุตสาหกรรมการดูแล service รถหลังการขายหรือ after market เนี่ยมันต้องเกิดขึ้นนะขนาดรถน้ำมันยังมีนะรถไฟฟ้าก็ต้องมีเพราะว่าส่วนที่มี value ที่สุดของรถยนต์ไฟฟ้าหรือราคาต้นทุนที่คนยอมจ่ายก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นะครับถ้ามันมีใครสักเจ้าที่มันสามารถยืดอายุแบตเตอรี่ได้หรือซ่อมแบตเตอรี่ที่มีเฉพาะเซลล์และทำให้ราคาถูกได้ไม่ต้องเปลี่ยนยกแพ็คเนี่ยอันนี้ผมบอกเลยว่ามันจะเป็นอาชีพที่น่าสนใจอย่างที่ผมเคยพูดในคลิปก่อนว่าเป็นอาชีพเกี่ยวกับแบตเตอรี่หรือซ่อมแบตเตอรี่ได้เนี่ยเป็นอาชีพที่คนยอมจ่ายเงินสำหรับยุคของรถยนต์ไฟฟ้าบูมนะครับ ฉะนั้นเองเนี่ยในจีนเองผมก็เชื่อว่าพอมันมีปัญหาเนี่ยเริ่มหมดประกันนะปี 2023 เป็นต้นไปเนี่ยมันก็จะมีร้านหรือบริษัทที่ รับซ่อมแบตเตอรี่นะเพราะอย่าลืมว่าโรงงานผลิตแบตเตอรี่ในจีนก็มีค่อนข้างเยอะนะครับฉะนั้นไอการจะซ่อมจะเอาโน้ตฮาวเนี่ยมา adapt ในการยืดอายุแบตเตอรี่หรือซ่อมแบตเตอรี่ก็ทำได้ไม่น่ายากนะครับก็ต้องมาดูกันต่อไปเนาะส่วนบ้านเราเองเพิ่งจะเข้ามาปีนี้แบบเยอะมากๆจริงๆนะก็บวกไปอีกประมาณ 8 ปีนะก็บวกไปนะ2021 ก็อย่างน้อยๆก็ต้องมี 2029 หรือ 2030 เป็นต้นไปเพื่อนๆคิดเห็นว่ายังไงนะสำหรับฟังมาถึงตรงนี้นะว่าเฮ้ยรถไฟฟ้าเปลี่ยนแบตเตอรี่แพงนะครับบางคนปิด <laughs> หูดับไปตั้งแต่บอกว่าเปลี่ยนแบตเตอรี่ไปแบตเตอรี่แพ็คอยู่ที่ 22,000 US ดอลลาร์หรือประมาณ 700,000 บาทก็คงไม่ฟังแล้วนะแต่ผมอยากบอกว่ามันคือโอกาสนะถ้าคุณมองเป็นอุปสรรคมันก็คืออุปสรรคแต่มันคือโอกาสนะครับเพราะสุดท้ายรถยนต์ไฟฟ้าก็จะเข้ามาไม่ช้าก็เร็วเพราะมันคือเทรนด์ของโลกนะครับถ้าคุณล้อไปกับเทรนด์คุณก็จะมีโอกาสในการสร้างตัวอะไรอื่นๆอีกมากมายนะครับแต่ถ้าคุณไม่ยอมเปลี่ยนยังไงโลกก็จะผลักให้คุณเปลี่ยนอยู่ดีนะครับคิดเห็นยังไงก็อยากให้คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างนี้ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะฮะยังไงอยากจะสนับสนุนก็สามารถสนับสนุนมาได้ตาม QR code นี้ได้เลยนะครับหรืออยากจะสั่งเสื้อ Tesla นะก็สามารถสั่งมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับนะฮะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub แล้วก็สับกระดิ่งให้ด้วยนะยังไงก็ฝากติดตามนะข่าวอัปเดตจาก Daily EV News นะครับแล้วเดี๋ยวในปีหน้านะครับผมก็จะเอาทำรายการใหม่ๆให้มันสนุกมากขึ้นนะให้คุณได้เห็นใหม่ๆกับเรื่องของเทคโนโลยียานยนต์แห่งอนาคตในมุมต่างๆมากขึ้นนะก็ฝากติดตามกันด้วยสำหรับ EP นี้จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใน EP หน้านะครับ